สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ก็เอาคลิปนี้ต่อเนื่องนะครับ เอาต่อกันเลยว่า เวลาที่เรา ทำเสียงตามสายนี่นะครับ เวลาเราทำเสียงตามสายเวลาตรวจซ่อมนี่นะครับ ที่ผมบอกไปแล้วในคลิปคราวที่แล้วเรื่องเสียงตามสายตอน2น่ะตอนจบ ที่บอกว่าจะนำเสนอวงจร ที่ เราใช้ตรวจเช็คลำโพงนะครับ ซึ่งไปได้ระยะไกลมาก เป็นกิโลนั่นแหละนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็จะใช้อะไรครับ ตัวนี้ก็จะมีการใช้เช็คเสียงตามสาย แทนที่เราจะเปิด เพลงเนี่ยมันดังเสียงมันดัง นะครับ เอาเครื่องนี้ไปใช้เอาไปทำ นะครับ เอาไปทำใช้ ซึ่ง ผมก็ทำใช้งานมาตลอด นะครับ ก็ได้ปรับปรุงคุณภาพให้ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้ตัวนี้ยังเป็นตัว ใช้เป็นเครื่องเช็คลำโพงก็ได้นะ ใช้เช็คเสียงตามสายว่ามันขาดไหม ปลายสายก็ต่อลำโพงไว้นะปลายสายที่เราจะเช็คนะ สาย ไฟยาวๆเป็นกิโลนี่ สาย drop wire สายเสียงตามสายนี่ ปลายสายเราอาจจะต่ออยู่กับลูกลายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะ มันมีลูกลายใช่ไหมล่ะ อย่างเสียงตามสายนี่มันมีลูกลายใช่ไหม แต่ละเสามันมีลูกลายเราไม่ต้องถอดลูกลายนะ ตัวนี้มันต่ออยู่กับสายเมนหลักใช่ไหมล่ะสายยาวๆนี่จากเสียงตามสายมาโซ่1 กิโลเมตรอย่างเงี้ย นะครับ ตัวนี้มันจะปล่อยพันไปนะปล่อยพันไปนะครับแล้วก็ ดังออกไปลำโพงฮอนลำโพงฮอนก็ต่ออยู่กับปลายสองปลายนี้ใช่ไหมลำโพงฮอนหรือลำโพงอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้น จะเช็คลำโพงที่ผ่านลูกลายก็ได้หรือ มันจะเช็คลำโพงที่ ตรงๆก็ได้เอาลำโพงมาต่อตรงๆนี่ก็ได้ เรามีลำโพงนี่จะเช็คลำโพงนี่ นะครับต่อตรงๆอย่างนี้ก็ได้ นะครับบวกลบ ถ้าเราต่อถูกขั้วนะเวลามัน ให้พันออกมาเป็นลูกเนี่ย ซึ่งตัวนี้ผมก็ได้ ใส่ C นะครับ2ตัว ตัวนี้ก็เป็น timing capacitor ทำหน้าที่เป็น timing capacitor เป็นตัวกำหนดพันนั่นเอง นะครับ มันจะมี R 100K กับ R 4.7K นี่ นะครับ แล้วก็ 4 อันนี้เขาเรียกว่า R 2ตัวนี้ทำหน้าที่อะไร เขาเรียกว่า timing resistor นี่มันทำหน้าที่เป็น timing resistor อันนี้ทำหน้าที่เป็น timing capacitor กำหนดระยะเวลาที่จะเอาพันออกมาที่ขา 3 แล้วที่ขา 3 นี้มีพันออกมานี่ ไปดันลำโพงเลยไม่ได้นะ มันยังกระแสแรงไม่พอ เราก็ทำการขยายด้วย Q1 นะครับ Q1 ก็จะขยายลูกพันออกมานะครับ ขยายลูกพันออกมานี่ไปสู่ลำโพง หรือลำโพงนั้นอาจจะมีลูกลายอยู่ภายในก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเราเอาเช็คขั้วลำโพงนะ หรือเอา burn ลำโพงเนี่ย เวลาเราต่อถูกลำโพงต่อถูกขั้วแบบนี้ คือขั้วบวกอยู่ตรงนี้ขั้วลบอยู่ตรงนี้ลำโพงมันจะกระตุกออก ถ้าเราต่อถูกขั้วนะ ถ้าเราจะไปใช้เช็คขั้วลำโพงนะครับ ขณะที่เป็นบวกนี่ ถ้าเราต่อลำโพงถูกขั้วมันจะดันออกนะ ถ้าเป็นลำโพงฮอนไกลๆมันก็ดังตับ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 นะ ประมาณนั้น ถ้าถี่เกินไปก็หนวกหู อันนี้เป็นค่าที่พอเหมาะเอา100ไมโครนี่ขนานกับ1ไมโคร เป็นค่าที่พอดี ถี่มากก็รำคาญนะ อันนี้มันก็จะตับ ตับ ตับประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นค่าความถี่ของพันขึ้นอยู่กับ R นี่แหละ timing resistor นี่ตัวนี้กับตัวนี้ทำหน้าที่ อันนี้ก็ทำหน้าที่เป็น timing capacitor กำหนดเวลาของมัน อันนี้เป็น IC 555 นะครับ ก็ดูตามนี้แต่ปฏิบัติงานจริงนั้นนะครับ ตัวนี้เราใส่ชนิด PNP เป็น power transistor ก็ได้ power transistor อาจจะเป็นเบอร์เล็ก ๆ ก็ได้ ถ้าเราใช้เช็คขั้วลำโพงในลักษณะที่ไม่ได้ไปเสียงตามสายอาจจะเช็คในบ้าน หรือเอาเป็นตัว burn ลำโพงก็ได้ อย่างเช่นเบอร์ A เบอร์ 2SA 950 อย่างนี้ ตัวเล็กใช่ไหม ถ้าตัวใหญ่ก็อาจจะเป็น TIP ไม่ใช่ 950 นี่ผิดพูดผิด 940 950 มันตัวนิดเดียว S2SA 940 นะ ตัวแบบนี้ ถ้า 95 มันตัวเล็กๆนะครับ แต่ถ้าเสียงตามสายให้ใช้ตัวโตกว่านี้ อาจจะเป็นตัว TIP นะ อาจจะเป็น TIP 2955ตัวโตขึ้นมาหน่อยใช่ไหม TIP 2955 นะครับ มันเป็น PNP หรือเบอร์อื่นๆ ที่มีในลิ้นชักโต๊ะไม่ต้องซื้อ ใช้ได้หมด ขอให้เป็น power transistor หรือ MJ 2955 ก็ใส่เข้าไปเถอะ แต่ให้ใส่แผ่นระบายความร้อนลงไปบ้าง การเขียนวงจรอันนี้หมายถึงว่าเป็นแผ่นระบายความร้อนให้เขียนแบบนี้ ทั่วโลกเขารู้ ถ้าแบบนี้ก็คือคุณต้องติดอลูมิเนียม หรือแผ่นระบายความร้อนให้มันด้วย นี่แบบนี้ ใส่นิดนึงก็พอ ถ้าไม่ร้อนก็ไม่ต้องใส่เขาจับดูก็แล้วกันนะ แต่ปฏิบัติจริงนั้นควรใส่ R ที่ collector หน่อย ก่อนไปลำโพงใส่ไว้ข้างในก็คือจะเขียนได้แบบนี้ จะเขียนให้ใหม่แบบนี้นะ R 5 วัตต์ 0.47 โอห์ม 5 วัตต์นะ แล้วจึงต่อใส่ขั้วบวกก็คือเป็นขั้วดำแดงลำโพงนั่นเองนะ อันนี้ขั้วลบก็ลงกาวนะครับ ให้มันอยู่ข้างในเครื่อง ลงเครื่องอาจจะเป็นกระป๋องหรือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นพลาสติกนั่นแหละนะครับ ให้มี R ก่อน R กระเบื้อง 0.47 โอห์มหรือ 0.1 โอห์มก็แล้วแต่นะครับ เผื่อว่าสายลำโพงช็อตไอ้ตัวนี้จะได้ไม่พัง มันพอได้ช่วยๆหน่อยนะ ใส่ R ไปก่อนนี่ตรงนี้นะ ใส่ R 0.47 นี่ตรงนี้ก็ได้ ตัวนี้นะ ถ้าใช้ตัวโตๆนี่นะมันก็จะส่งไปได้ทั้งหมู่บ้านไปได้หมดเลยนะ มันส่งเป็นพันไปนี่นะครับ ถ้าเราเช็คเสียงตามสายเราจะรู้ว่าลำโพงตัวไหนขาด สายขาดตรงไหนลำโพงตัวไหนดีไม่ดีก็รู้ ถ้าตัวไหนคอยมันช็อต มันจะ drop ลงเวลาเสียงดังตับตับ มันจะดังไม่แรง มันจะดังเบาเบาเบากว่าตัวอื่นนะ เวลาเราปล่อยไปตามสายตามหมู่บ้าน มันจะดังตับตับตับดังทุกตัวที่สายไม่ขาด หรือคอยไม่ขาด หรือลูกลายไม่เสีย มันก็จะดัง แต่ถ้าตัวไหนดังเบาให้สังเกตว่าคอยไหมไหมคอยลำโพงฮอนไหมไหมให้เช็คดูคอยมันนะครับ คอยมันไหมหรือเปล่านะครับ ใช้ตัวนี้เช็คนะครับ มันจะไปได้เลย 2-3 กิโลมันไม่กลัวนะหนึ่งใช้เช็คเสียงตามสาย ชาวบ้านไม่หนวกหูนะครับ อย่าลืมใส่ R ตรงนี้นะ R 5 วัตต์นะ 0.47 โอห์มนี่แหละนี่5 วัตต์ใส่ตรงนี้ด้วย ตัวนี้ก็ใช้แท็บลำโพงแบบหมุนก็ได้ terminal แบบหมุน หรือขั้วดำแดงกดเข้าไปเอาสาย drop wire ที่เราจะเช็คสายระยะไกลเสียบแทน ตัวนี้จะทำหน้าที่แทนที่เราจะเปิด แต่ก่อนนะ ผมไปทำให้เขานี่เปิดเพลงให้ผู้ใหญ่บ้านเปิดเพลงโอ้ยทั้งวันชาวบ้านด่าเลย <laughs> กว่าช่างจะทำเสร็จเป็นวันใช่ไหมไปปล่อยเพลงอยู่นั่นตายเลยพอดีเขาด่าเอา เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยของเรา เราปล่อยนี้เราอาจจะปล่อยที่ต้นทางหรือตามระหว่างทาง ตามระหว่างทางหมายถึงว่า เราอาจจะมีแบตเตอรี่ไป 12 โวลต์ตัวหนึ่งเป็นไฟเลี้ยงมันใช่ไหม หรือ ระหว่างทาง มีบ้านประชาชนก็ขอเสียบปลั๊ก นะ เอาไฟบวก10ต้องมีหม้อแปลงนะ แม่แปะหม้อแปลงไฟบวกถึง15โวลต์ใช้ระหว่างนี้ถ้า15โวลต์ก็แรงขึ้นเสียงก็แรงขึ้นแต่อย่าใช้ต่ำกว่า12หม้อแปลงให้สัก2แอมป์ ตัวนี้ตัวโตๆหม้อแปลงสัก2แอมป์นะครับชนิด PNP ตัวอะไรก็ได้นะครับทีนี้ PNP ที่เป็น power transistor เบอร์ไหนก็ได้ นะครับเบอร์ที่ไหนที่ทนแรงดันได้มากกว่า15โวลต์นั่นแหละ เบอร์จานบินเบอร์อะไรก็ใส่เข้าไปเถอะเพราะว่ามันแค่นำกระแสตับตับตับ ทีนี้ถ้าอยากให้เร็ว ก็แล้วแต่ค่าสีนี่เปลี่ยนเอาถ้าชอบ นะ อาจจะแต่ที่ผมแนะนำก็คือ10ไมโครขนานกับ1ไมโคร นะครับ ได้พอดีไม่หนวกหูแล้วแต่ชอบแล้วกันถ้าใครเอา5ไมโครอย่างนี้มันก็จะตับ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 มันถี่ชาวบ้านก็รำคาญนะ ถ้าใครจะ burn ลำโพงถ้าอยู่ ในร้านของตัวเองก็แล้วแต่ burn ลำโพงก็ได้นะ ตุ๊บตุ๊บ burn ลำโพงก็ แล้วแต่ไฟ12 15ก็ดูเอาว่าต้องการยังไงแต่อย่าเกิน15โวลต์นะ เพราะ IC เบอร์555นี้พิกัดของมันทนได้แค่15โวลต์ พิกัดทนแรงดันมันได้แค่15แต่บางครั้งผมอัด18มันก็ไม่เสียนะ แต่พูดให้ฟังว่าสเปค IC เบอร์นี้มันสูงสุดก็เลี้ยง15โวลต์ นะครับเพราะนั้นก็เลี้ยง12ถึง15ใช้หม้อแปลงสัก2แอมป์นะ ถ้า1แอมป์มันก็จะไปไม่ดีนะให้สออย่าต่ำกว่า2แอมป์ ก็ทำ power supply ไฟเลี้ยงใส่นะครับทีนี้ ถ้าไปซ่อมเสียงตามสายนี่จะยกไปด้วยก็ได้ใช้แบตเตอรี่นะ12โวลต์ก็ได้ปล่อยกลางทางก็ได้นะคือครั้งแรกเราปล่อยต้นทางก็เช็คมาเรื่อยๆแล้วก็ มาจับจุดที่อาจจะกลางทางหรือปลายทางไปปล่อยที่ไหนก็ได้ นะ ก็ลองดูถ้าต้นทางนี่ถ้าเราปล่อยสัญญาณที่ต้นทางใช่ไหมถ้าเราจะเช็คนี่มันอาจจะเบาถ้ามันไกลๆหลายกิโล10กิโลอย่างนี้ นะแต่ตัวนี้ระยะทางสัก4กิโลก็ไม่กลัวแล้วมันไปได้ นะไปได้ทุกซอกทุกมุม ที่มีสายนะครับ อันนี้นะครับ R ตัวนี้อย่าไปใส่1ส่วน1ส่วน4นะมันค่อนข้างที่จะร้อนอะไรพวกนี้นี่สองตัวนี้ ให้มันใส่สัก1.2 วัตต์นะ ใส่ครึ่งวัตต์ R ครึ่งวัตต์สองตัวนี้นะครับ นอกนั้น1ส่วน4ได้นี่1ส่วน4 1ส่วน4หรือจะใช้ครึ่งวัตต์เท่ากันหมดก็ได้ ตัวนี้ใส่ sink นะ ใส่ sink ก็แผ่นอลูมิเนียมเล็กๆนะ อันนี้ใส่ R นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวกำหนดความถี่ที่มันสร้างพันขาหนึ่งนี้ลงกาวนะครับ ขาหนึ่งนี้ลงกาวนะครับ อันนี้งงไหมครับ ตัวนี้ขาสี่นี่เห็นไหมนี่นี่ขาสี่มันเป็นขา reset นี่เห็นไหมขาสี่นี่ขา reset นะครับ ขา reset นี่ถ้าต่อบวกก็หมายความว่ามันก็จะทำหน้าที่เป็นวงจร stable ใช่ไหม astable ถ้ามันต่อไฟบวกนี่นะครับ เราก็ดูง่ายๆเลยว่าถ้าขาสี่มาต่อตรงนี้มันทำหน้าที่เป็นวงจร astable แล้วกำเนิดความถี่ได้นะครับ อันนี้ก็ให้ดูว่าขาหนึ่งเป็นขากาวนี่เห็นไหมนะครับ ขาสองเป็น output ไม่ใช่สิ ขาสามเป็น output นี่ขาสามนะครับ ขาของ IC แหละ ขาหนึ่งเป็นกาว ขาสองเป็นอะไร ขาสองเป็น trigger ขา trigger นี่เห็นไหมขา trigger เกอร์ขา trigger ต่ออยู่กับขาหกซึ่งเป็นขา threshold นะครับ ขาเจ็ดเป็นขาอะไร discharge แปดเป็นไฟเลี้ยง ใช่ไหมนี่ supply นี่นะครับ ก็เอาให้ดูตามนี้มันมีแปดขา ขาห้าคือขา control voltage นะครับสี่ reset สาม out นะครับ ก็ให้ประดับความรู้ทีนี้ทรานซิสเตอร์ที่ใช้จะใช้ TIP 295 ก็ตัวโต ตัวเล็กหน่อยก็ A 940นี่ A 940 ก็ตัวขนาดนี้ TIP ก็ตัวขนาดนี้ใหญ่ขึ้น ใส่ R อันนี้ท่านสามารถเอาทำเป็นเครื่อง burn ลำโพง ถ้าเรามีลำโพงซื้อมาใหม่ๆนี่เราก็เปิดแช่มันไว้ตับตับตับเป็นการทำให้spider หรือลำโพงนี่เข้าที่ เหมือนมันก็คงเหมือนลูกสูบรถนั่นแหละ เรา burn เครื่องให้ลูกสูบมันขึ้นมันลงมันได้เข้าที่นั่นเอง การ burn ลำโพงก็ใช้ตัวนี้ได้สบายบือนะ แต่ถ้าตัวนี้มันพังหรือมันช็อตมันจะดังอืดไฟตรงออกลำโพง ให้ซ่อมก่อน ชอบเสียก็คือถ้ามันเสียก็คือตัวนี้เราอาจจะทำช็อตนะจึงใส่ R เข้าไปนะครับ ใส่แผ่นระบายความร้อนมันจะได้ทนนะครับ ถ้ามันดังอืดตัวนี้เสียนะครับ มันช็อตนั่นเอง แต่ทนมากนะครับ ใส่ R เข้าไปแล้วนี่นะจะต่อลำโพงโดยตรงตรงนี้ก็ได้ หรือต่อลำโพงที่มีลูกลายก็ได้ ประโยชน์ดีมากนะแต่ผมทำหายแล้วเครื่องต้นแบบนะครับ แต่เครื่องต้นแบบผมใช้นี่แหละค่าตามนี้ ส่วนขา5นี่ เราใส่จุดหนึ่งเข้าไปเป็นเซรามิกหรือไมล่า เพื่อว่าอะไรเพื่อว่ามันจะไม่มีอะไรรบกวน IC ได้ มันช่วยให้มีเสถียรภาพนั่นเองนะครับ R จุดหนึ่งที่ขา5นี่นะครับ อันนี้ต้องใส่นะ ไม่ใส่ไม่ได้นะ ตัวนี้ R 33โอห์มนี่นะครับ ต้องใส่ถ้าไม่ใส่แล้วไม่ได้ ระวัง อย่าลืมใส่นะครับเอาอันนี้ก็จะแช่ให้ดูว่า <coughs> เวลาเอาไปทำประโยชน์มาก ใครที่ทำเครื่องเสียง PA หรือซื้อลำโพงมาใหม่อยาก burn ไม่ต้องเปิดเพลงหนวกหูชาวบ้าน ก็เอาเครื่องนี้แหละ ตับตับตับ ถ้าอยาก burn ไวๆก็ลดค่า C ตรงนี้มันก็จะตับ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 มันก็ขย่มให้เราเองนะครับ ขย่มได้หมดจะกี่นิ้วก็ขย่มได้หมดถ้าลำโพง18นิ้วก็อัดสัก15โวลต์นะมันจะเด้งนะอันนี้ก็ตอนแรกก็กะว่าจะทำคลิปลงไหนๆมันอยู่เรื่องเดียวกันแล้วก็ให้มันจบในที่เดียวนะครับ ในเรื่องเสียงตามสายนะครับ เอาไปเช็คลำโพงก็ได้เช็คขั้วก็ได้ อย่างสาย drop wire ยาวๆ ถ้าเราจะต่อให้มันถูกขั้วลำโพงใช่ไหมเราเอาลำโพงต่อใช่ไหมคือขั้วสาย drop wire สมมติว่าเราต่อหลายต่อ เราไม่ได้ mark สาย mark มันเป็นเรื่องยาก เราเอาเครื่องจับนะครับ แล้วถ้ามันตับลำโพงเด้งออก แสดงว่าขั้วบวกตัวนี้ต่อกับขั้วบวกตัวนี้ถูกต้องแล้วลำโพงก็จะเด้งออก เพราะอะไร เพราะตรงนี้เวลามันนำกระแสใช่ไหมไฟบวกก็จะวิ่งผ่านนะครับ แล้วออกแล้วเข้า emitter แล้วออก collector ก็ไฟบวกตัวนี้แหละ ตัวนี้มัน on ก็คือมันนำกระแส บวกก็จะผ่าน emitter แล้วออก collector แล้วก็ไปที่ลำโพง ไปกระตุ้นลำโพง ถูกขั้วพอดีบวกกับบวก มันก็เด้งดึงขึ้นมาเราก็รู้แล้วขั้วเวลาเราไปต่อสายไกลๆนี่ สบายเลยเวลาต่อสายไปแล้ว อันไหนบวกอันไหนลบเช็คแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เช็คขั้วได้ burn ลำโพงได้นะ เช็คลำโพงขาดไม่ขาดคอยเสียไม่เสีย ถ้ามีลูกลายนี่ ถ้าต่อผ่านลูกลายแล้วมันดังเบากว่าตัวอื่น ก็สันนิษฐานว่าหนึ่งคอยเบียด หรือคอยไหมคอยฮอนตัวนี้ หรือขาดถ้าไม่ดัง นะ อันนี้ ก็ใช้วิจารณญาณใช้ปัญญาตัวเองบ้างนะครับ เอ้ย ถ้ามันดังเบามันควรจะเป็นอะไร พอไขดูโอ้มันน็อตที่ขัน ฝาครอบคอยของลำโพงฮอนมันแน่นเกินไปนี่หว่า ก็เอาไขควงจิ้มก็หมุนขึ้นมาเออดังดีแล้ว ดังแรง ถ้ากดแรงนี่ บางตัวนี่มันเก่านี่กดแรงๆหมุนสกรูเข้าไปแน่นๆมันเบาลงตั้งเยอะ ก็สกรูหมุนฝาหมุนไอ้ตรงฝาครอบบนคลายนิดนึงก็จะได้ นะครับ ก็จะดังแรงขึ้น หรือถ้าไม่ดังแรงขึ้นก็ให้เปลี่ยนคอยถ้าคอยมันไหมคือบางครั้งคอยมันเบียดไง เวลาเราหมุนเข้าไปนะลำโพงฮอนนี่ ลำโพงฮอนนี่มันจะมีฝาแบบนี้ไง เวลาเราซ่อมเนี่ย ดูนะลำโพงฮอนมันจะมีเกลียวใช่ไหม unit นั่นแหละ เป็นแบบนี้ใช่ไหม นี่ บางทีนี่ เราขันสกรูนี่ ที่มันยึดอยู่นี่ รอบๆตัวมันมีใช่ไหม มันมีหูตรงนี้ นะสกรูมันนี่แหละ บางครั้งถ้ามันหมุนแน่นก็เกินไปเวลาเราเปลี่ยนคอยนี่ มันจมลงไปมันกดเกินไปก็ไม่ดังนะ เวลาเราเช็คแล้วมันเบาเราลองคลายขึ้นมา คลายคลายคลายให้มันหลวมขึ้นมาหน่อยคลายตรงนี้มั่งทะแยง ทะแยงตรงนี้ทะแยงคลายตรงนี้ นะครับทะแยงเอา ทะแยงหมายว่า ถ้าคลายตัวนี้ก็มาคลายด้านทะแยง หรือมาคลายตัวนี้ก็มาคลายทะแยงอย่างนี้ มันจะมีระยะหนึ่งที่มันได้พอดีมันไม่กดเราก็เอา นะครับ ถ้ามันตับตับอยู่แต่มันเบา นะ ถ้าคลายแล้วก็ไม่ได้ก็อาจจะคอยไหมก็ดูก็แก้ไขนะครับ บางทีมันเบียดมันอะไรนี่ เวลาเราหมุนสกรูเข้าไปฝามันกดเกินไป บางครั้งลูกลายนี่ ถ้ามันไม่มีนะ เราก็หาลูกลาย นะครับ เอาฝาออกฝาออกนี่ก้นลำโพงมันอยู่ตรงนี้ เอาตัวนี้ไปใส่ข้างในเลย แล้วเอาสว่านเจาะรูเอาสายออกมา เอาไอ้ตัวนี้ไปใส่ข้างในก็ได้ ถ้าไม่อยากซื้อกล่อง มันก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ถ้ามันไม่มีลูกลายนะ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้ขันเจาะขันสกรู น็อตตัวหนึ่งสองตัวลูกลายก็จะอยู่ในนี้ ถ้ามันไม่มีเราก็ ไม่อยากซื้อกล่อง เอาตัวนี้เข้าไปข้างใน เพราะว่ามันก็จะใส่ได้ขนาดตั้งแต่ 300 มิลลิแอม นะครับ จนถึงนนแหละ 500 มิลลิแอมนะครับ 1 แอมอย่าไปใส่เลย 1 แอมนี่เอาไว้ข้างนอก นะครับ ใส่กล่องข้างนอกแล้วก็แจกไปสักฮอน3ตัว4ตัว นะครับ ต่อสายออกไป อันนี้เอาจะนิ่งให้ดูนะครับ จะนิ่งให้ดูก็จดเอา นะครับ เป็น PNP ใครเป็นช่างก็จะได้รู้ ใครไม่เป็นช่างก็ให้ช่างเขาทำให้ก็ไม่กี่บาทหรอกค่าแรง นะครับ อันนี้ เช็ค เขาเรียกว่าเช็คตามสายก็ได้ เช็คขั้วว่าขั้วไหนก็ได้ เช็คขั้วประโยชน์ของมัน เช็คขั้วลำโพง burn ลำโพง burn ลำโพงก็ได้ เช็คขั้วก็ได้นะครับ บางทีก็ ไปเช็คขั้วเช็คสายได้หมดนั่นแหละนะก็คิดเอาเองก็แล้วกันนะครับ คิดเอาเองว่าเราจะไปใช้อะไรยังไง ประโยชน์มันก็โอเคอยู่ ซึ่งวงจรนี้ผมก็ ทำใช้งานมาจนแก่แล้วแหละนะ ก็ โอเคนะครับ นี่ขาหนึ่งนะกาว GND อันนี้เขียนผิดนึกว่าขาสี่ นะ เอาซูมเข้าไปอีกจะได้ นะจะได้เห็นง่ายๆเวลาแช่กล้องไว้นี่เราก็จะเห็นเขียนได้แล้วก็ประกอบได้ทำได้ อันนี้ ก็ หาหม้อแปลงสัก2 แอมป์ rectify มาให้มันเป็นไฟตรงไฟ 12 ถึง 15 นะครับ ถ้าต้องการความแรงนะแต่ว่าถ้าเช็คเล็กๆน้อยๆเราก็ใช้ถ่าน 9 โวลต์แต่ก็จะหมดเร็วหน่อยนะถ้าข่าวถ่าน 9 โวลต์ นอกจากเป็นถ่าน 9 โวลต์ที่ กระแส ดีหน่อยอย่างนี้ นะครับก็แล้วแต่ลองใส่ดูนะครับมันก็ทำงาน นะครับทำงานได้หมดนั่นแหละ นะครับ แต่แนะนำอย่างนี้ 12 โวลต์ถึง 15 นะครับ ใช้ดีทนทาน มีใครสงสัยอะไรไหมครับตอนเที่ยงนี่ ตอนเที่ยงนะครับก็พบกันนะครับ ในคลิปที่ 21 ใช่ไหมในเรื่องของคอนเดนเซอร์ จะได้พูดให้ฟังว่าค่าคอนเดนเซอร์เนี่ยเขาอ่านยังไงนะครับก็เที่ยงเที่ยงเจอกัน นะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเรื่องเช็คเสียงตามสาย เวลาตรวจซ่อม หรือเช็คลำโพงอื่นๆนะครับ ก็สร้างใช้ตัวนี้ PNP เบอร์อะไรก็แล้วแต่ใส่เข้าไปเถอะ นะถ้าจับดูนะระหว่างใช้ถ้ามันไม่ร้อนก็ไม่ต้องใส่ heat sink ไม่ต้องใส่แผ่นระบายถ้ามันไม่ร้อน ถ้ามันอุ่นก็ไม่ต้องใส่ ก็ลองมือจับเอาเรามีประสาทสัมผัสนี่เราเป็นช่างเราก็แตะดู อย่าเอาลิ้นไปเลียนะ เอาลิ้นไปเลียไฟดูดนะเพราะว่า ลิ้นนี่มันไวต่อไฟฟ้า ผมเคยเลียก้อนถ่านไฟฉายอยู่นะ ถ่านไฟฉาย9โวลต์เล็กๆนี่ผมเคยเอาลิ้นแตะอยู่นะโอ้ชาดีเหลือเกิน นะครับลองดูนะแบต เคยเห็นไหมแบต9โวลต์อย่างเงี้ยก้อนสี่เหลี่ยมนี่มีขั้วบวกขั้วลบเอาลิ้นแตะดูสิ โอ้ ตาลายเลยเอาลิ้นแตะ <laughs> ที่มัน9โวลต์เห็นไหม ไปบอกเพื่อนว่าเอ้ยเอาลิ้นแตะดูหน่อย ลองดูนะ <laughs> วันนี้ สวัสดีนะครับก็มีเท่านี้แหละนะครับเรื่องเสียงตามสายใครมีอะไรสงสัยก็เม้นถามได้นะครับ สวัสดีครับ